สวัสดีค่ะ ถ้ำกระแซสะพานสายมรณะนะคะ อันนี้ ร้านพึ่งช็อปนะคะ มีคนละครึ่งนะคะ มาใช้สิทธิ์ คนละครึ่งได้นะคะ ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวพาดูนะคะ ว่ามีผ้าอะไรบ้างค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะมาใช้บริการ คนละครึ่งได้นะคะ นี่ค่ะ มีหลายแบบนะคะ เป็นพวกผ้าฝ้ายผ้าหม้อห้อมมีนะคะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ เป็นพวกกางเกงผ้าฝ้ายก็มีนะคะ มีหลายแบบนะคะ มานะคะ มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันนะคะ นี่ค่ะ มีหลายแบบนะคะ ชุดเด็กก็มีนะคะ นะคะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ค่ะ พิกัด ถ้ำกระแซนะคะ สะพานสายมรณะนะคะ นี่ค่ะ แพนให้ดูนะคะ ร้านพึ่งช็อปนะคะ อยู่ ใกล้ๆหลุมระเบิดนะคะ ขอบคุณค่ะ พิกัดร้านนะคะ อยู่ใกล้ๆหลุมระเบิดนะคะ นี่ค่ะ เป็นพวกผ้ามัดย้อมก็มีนะคะ ก็หลากหลายนะคะ แวะเข้ามาใช้บริการได้นะคะ นี่ค่ะ คนละครึ่งนะคะ มาใช้บริการกันได้นะคะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาใช้ที่นี่ได้นะคะ ร้านพึ่งช็อปนะคะ ถ้ำกระแซสะพานสายมรณะ ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ